นี่มาไหนเนี่ย
มาสวนทน
มานี่พิพิธภัณฑ์เด็กทำ มาทำอะไรครับ
มาทำจรวด
มาหาจรวดเล่นเอาละโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับศูนย์พิพิธภัณฑ์เด็กนี่ ศูนย์พัฒนาครอบครัวนะครับผมนี่แล้วเราเข้ากันไปดูด้านในกันเลย นี่อันดับแรกเราก็ต้องมา ขอรายชื่อก่อน
อาชีถือมีคอมมาด้วยฮาโลวีน
ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วเข้ามาข้างในนะ โอ้เข้ามาข้างในแล้วมีอะไรบ้าง วันนี้มีกี่โอแอร์เย็นเจี๊ยบเลย โอ้มีกิจกรรมลอยกระทงวันนี้กิจกรรมลอยกระทง โอ้มีฮาโลวีนด้วยฮาโลวีน ตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้นสองนะ มาดูกันชั้นสองมีอะไรเนี่ย ตอนนี้ชั้นหนึ่งก็จะมีกิจกรรมฮาโลวีนกับลอยกระทง นี้เรามาดูชั้นสองกันดูว่าชั้นสองมีอะไร นี่ก็ขึ้นมาชั้นสามนะ ก็จะเป็นแบบ โลกร้อนอ่ะ ชั้นสาม นี่ น้องไอชิมาตามหาจรวด ดูที่วันนี้จะมีจรวดไหม จะเป็นกิจกรรมระบายสีนะระบายสีกังหัน ก็เขาก็มีสีให้ด้วยนี่ ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสีกลับบ้านนะ
วันนี้มันจะหลวดไม่มี
เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆไงเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเป็นจรวดบ้างเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้าง เดี๋ยวเดือนหน้ามาเอาจรวดกันนะ ที่เอากังหันไปก่อนนะเนี้ยโอเคนะโอเค
เอาเขาให้กลับบ้านนะ
เอากลับบ้านได้อันเนี้ย แต่ชี้ทำเสร็จเอากลับบ้านนะ
ยอดไปเลย
ตอนนี้น้องไอชิก็ทำกิจกรรมวาดกังหันอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนโต๊ะพออย่าไปบนโต๊ะชี้
กิจกรรม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลอะโต๊ะ
กังหันผีโบ
ได้ได้ได้ ไปอ่ะโอ้โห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 
พอแล้ว
อ่ะตรงนี้ไหม
อันนี้อยู่ที่ชั้น3นะครับ
โอ้โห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 
ตอนนี้ก็ได้กังหันมาแล้ว2 อันอันเล็กกับอันใหญ่นะ เอาไปติดที่ไหนนะ เอาไปติดที่ไหนนะ
จักรยาน
โอเคไปติดที่จักรยาน
น้ำไม่มีอะดิ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของไดโนเสาร์นะครับผมนี่ ก็จะมีไดโนเสาร์สัตว์ดึกดำบรรพ์ ก็จะมีสัตว์ ต่างๆใครที่ชอบไดโนเสาร์ก็มาดูได้นะครับผมนี่เขาก็จำลองให้ดู
นี่มันตัวปลอมลูก
มันไม่มีแล้วชี้ ชั้น3นี่ก็จะเป็น ไดโนเสาร์นะ ก่อกำเนิดไดโนเสาร์ที่หายไป แล้วก็ การเกิด ไฟป่าและแผ่นดินไหวนะครับผมนี่แผ่นดินแยก อันนี้ก็จะเป็นไฟป่า ก็มีการดับเพลิง นี่ก็จะมีวิธีการดับเพลิงต่างๆแสดงให้ดูว่า มีการดับเพลิงแบบไหนบ้างแล้วก็แผ่นดินถล่ม นี่ แล้วก็เป็นสึนามินี่ชี้สึนามิชี้ ก็ให้ความรู้นะ เป็นสึนามิอุทกภัยว่าสึนามิมาต้อง ทำอย่างไรต้องหนีอย่างไร อุทกภัยหลายชนิดที่เกิดขึ้น บ้านพังกันเลยทีเดียวนี่ ชั้น3นี่ก็จะเป็นโซนเลโก้นะ จะมีโซนเป็นแบบเลโก้แล้วก็เป็นแบบตัวต่อให้น้องๆมาแบบ เหมือนมาแบบมาเล่นได้อะแบบนิ่งๆให้น้องนิ่งๆแล้วก็จะมีโซนแบบ ตัวต่อเนี่ยตัวต่อจะเป็นตัวต่อใหญ่เนี่ยก็สร้างเป็นบ้านอะไรได้นะ ก็เลือกสี ให้น้องๆเรียนรู้เรื่องสี เล่นเสร็จแล้วก็ พาน้องๆเอาไปเก็บน้องๆก็จะได้มีวินัยในการเก็บของด้วยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งรถไฟฟ้าจำลองกันนะครับผม พาน้องไอชิอยู่ ชั้นที่2นะของตึกจะมี2ตึก เข้ามาแล้วตอนนี้ ถึงรถไฟฟ้าผมนี่เป็นอะไรโอ้โหน้องไหน นี่อะไรนี่โอ้ยนี่ฮะ โน่น โอ้โห แซมนี่นะ ซื้อตั๋วกันเปล่านี่มีจุดซื้อตั๋วนะ ซื้อตั๋วจำลอง
อ๋อที่นี่เขาไม่ตัว อยากไปได้เลยใช่ไหม
จุดซื้อตั๋ว
ที่อยากเรียนที่นี้ นี่ที่อยากเรียน
ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว
สมมติอันนี้คือที่จะเขียนชื่อเข้าไป
เอาแล้ว แม่พาขึ้นเลย
เทประตูเปิดแล้ว
โอ้ปูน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 
ขึ้นแล้ว นู่นสถานีประตูปิดแล้ว โลโก้ไลน์ นี่เปลี่ยนเป็นชื่อของเป็นประตูนะแต่พาขึ้นของจริง ใช่
เฮ้ยสถานีต่อไป
โอ้ยเจอกัน เอาปูน
สถานีปลายทางเตาปูน
น้องก็ขึ้นรถไฟฟ้าเสร็จแล้วน้องก็กำลังจะไปทำกิจกรรมด้านล่างต่อ นี่เป็นตัวไหนโอ้
ก็ให้ดูเฉยๆว่ามันคืออะไร ก็ กินอะไรดีงำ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  น้ำต้ม
มันไม่ยอม
แม่จ๋า
ที่มันแขวนแล้วมันก็จะสวยตัวง่ายหน่อยนะคะแต่ถ้าที่จริงมันนิ่งอยู่บางทีมันก็
อันนี้เป็นพวงเหรอ
ใช่เป็นที่ใส่ที่ปักธูปอ่ะเนี่ยที่เป็นถังที่วางดอนธูปอ่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ แล้วก็ธูปปักลงไปเนี่ย
อ๋อ
เป็นทำให้สวยงามไง
แล้วก็ใช้เข็ม
นี่ใช้ดู อ๋อโอเค
แล้วก็เอามาตกแต่งบนกระดาษอันนี้คุณแม่ทำได้ไหมคะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะไม่ลองไออ
นี่ไงหนูก็กดเองหรือว่าหนูจะใช้อันนี้ก็ได้นะ
นี่ไง นี่เราเลือกลายก่อนเลือกลายใจเย็นไม่เนี่ยลายไหน
ก็เสร็จเรียบร้อยกับการมา ศูนย์พิพิธภัณฑ์เด็กทุ่งคุหรือศูนย์เยาวชนนั่นเอง เป็นไงชี้ได้ความรู้ไหมนี่ได้อมยิ้มมาด้วย โอเคไหมชี้วันนี้ ฮะ โอเคไหมบอกท่านผู้ชมหน่อยโอเคสนุกไหม แต่ไม่มีจรวดใช่ไหมแต่ก็มีได้ของมาเยอะแยะไหนโชว์ของเลยดิที่เราได้มา ไหนดูสิ ไหน นี่ก็จะมีอันนี้นี่ มีกังหันแล้วก็มีหนังตะลุงด้วย ไปละลาไปก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยชี้ บ๊ายบายเจอกันใหม่